สวัสดีครับ พวกเรา <laughs> อย่างว่า
เอาห้า
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มดาบเจ็ดสีแห่ๆนะฮะ
เอาอย่างเงี้ย
เฮ้ยเก็ตแทนผมวะ
วันนี้จะมาแนะนำตัวสำหรับการหาปลานะครับ
เด็กนี้
ไล่จากทางซ้ายนะครับ
ไล่
หนึ่ง
ไล่ ห้าเหรอห้าเหรอ
เลี้ยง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 จากทางซ้ายนะครับหนึ่งนายวชิรวิทย์ไล่สว่าง สองนายภูมิศักดิ์อินสะอาด สามนายการณรงค์สุริกันสี่นายธวัชชัยเนบิน ห้านายสมฤทธิ์หาน หกนายสอนชัยแก้วศรีหาเจ็ดนายพิวัฒน์กำไลทองแปดนายสราวุฒิยอดวิเศษและเก้าผมปีชาจันทร์แวงครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาแนะนำอุปกรณ์หาปลานะครับ
ไม่จะแย่เลย
ปืนปืนอุปกรณ์ที่หนึ่งนะครับสำหรับพวกเราจะใช้แหนะครับเป็นการหวานล้อม
หวานล้อม
นะ หวานล้อมปลาปลาครับ
หวานเล่งม เอาขาดขาดขาด
อุปกรณ์ ก็
ขาดขาดยำเด็ก
อุปกรณ์อย่างที่สองนะครับ
เอากันไหม
แย่ง ผ้าเขียวครับหรือถุงเขียวที่ใส่ปลาตามภาคอีสาน ครับสำหรับพวกผมนะครับจะเป็นพิธีกร วิธีการ สำหรับ
นี่คือปลานะครับสองตัว
เนี่ยฮะ สองตัวแรกที่ได้ฮะ
ปลานิ่น
เนี่ย ตัวที่สามครับเป็นตัวที่ใหญ่มาก
เจ๋มาก
เออใหญ่มากมันใหญ่มาก
อ่าครับมาเล็กน้อย
ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นลิงขีด นะ เนี่ยฮะ
ไปอย่างจ้ะ
ให้ทุกท่านนะฮะตามผมมา นั่นคือวิธีการหว่านแห แล้วมาดูกันว่าจะได้ ปลา
วันแหบ่แตกวันเลย ใจ วันเอาหอยไหมเด้อ
เอาให้ไปยังเอาอีก
ลงมา
ปลาสิตาย
เอามานี่ใส่หนีจ้ะ
ไปลงสองคนนี่บ่
โอ้ยเขาไปใส่ส่งข้างในมากเพื่อน โอ้ยา ยาเขาพี่รอเงินกับบ่ใส่
เนี่ยคะแนนมันเด้อ
บ่ได้ก็ได้ดิเฮ้ย
ลงเบิดเด้อ
เบียร์บ่ลงบ่ต้องให้เบียร์เอาคะแนนนำ ลงติดตามก็ได้
กฎข้อบังคับนะฮะคือให้ทุกคนลงน้ำ
วัด
เบียร์เป็นประจำเดือนลงไป
อ๋อเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวไว้จับมือ
เดี๋ยวเขาเป็นนักแสดงเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นผู้อ่านเฮ็ดเดี๋ยวผู้อ่านเป็นผู้ปิ่งก็ได้จ้ะ
แล้วต้องมีฉากนิด
ว่าได้ว่าได้ว่าได้
เนี่ยไฟคั่วเด่น
อ๋อลงเบิดเลย
พอครัวได้
คั่วพาไฟคั่ว
พอครัวพอครัว
เออมือกล่องมาน้ำ
มันไฟครัว
มือกล่องมือกล่องครับผมวัดแม่
ต่อก็ดี
เอาให้แม่ละอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
บัวเอาดูบัวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบเจอเหยียบ
เบียร์เบียร์เซียนนี่
ดันไปคุย
ไปลักปลาขากน้อง
บอดบอดบอกโบ้เฮงเลยเดี๋ยวโบ้ลงน้ำ
ๆเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเองเดี๋ยวเขาเอง
นี่ได้ปลาตัวนั้นน่ะที่
เออแต่คือว่ามีดอกบัวเนาะ
ไอ้ โอ้ยลงงุ้มน้ำเรื่องสิวะ
เย้ว่าแล้วเลยรู้ว่ารู้นะ โอ้เสียง
มามา
เฮ้ยอยากได้โซ่นะ
ไป
บอบอ
แต่ผมสาวลงน้ำยุ่งไปเนี่ย
โอ้ยลงมา เกลือ ลงกูวันเลยเหรอโอ้ยเล่นเล่นโอ้ใจเงา
ไม่เอาผมยกมานั่งก่อน
โอ้โหดาวเหรอวะ
โอ้ยมือกล้องแม่ มาทางนี้ ไปเลย
ลงไปกว่าเอาเลย มันต้องไปกุ้มจามมาที่กุ้ม
เลิกอยู่บ่แอน
ไอ้แม่อย่างนี้ต้องมือหอมไป
เลิกว่ะ
เขาเด็ดตัวใหญ่ใหญ่จ้า แกตะพุ่นโจโจไปท่าตะพุ่นโจ ไอ้อยากเข้าต้องเหยียบ
ลงแม่ลงแม่
บ้าวะบัวจัดไป
ไอ้ลุงน้ำจะพ้นในบัดนี้
ลงอยู่ลงลงใจอยู่ ไปทำประกันตามใจหรอ
ฮะ
เดี๋ยวว่ามันสอนอยู่บ้า
หมอเลิกรอหนาวแม่
อยากรู้อยากรู้
พระเล่น
ชีกูเรื่องสีกูถึงแม่เนี่ย
บัวเห็นป่าลูกอยู่หุ่น นั่นแม่ตัวว่าห่างแอดไหม
พ่อเห็นพ่อ
จ้า
ฝีฝีมือไผฝีมือไผ
วชิรวิทย์ครับ นี่คือป่าหนวดจันทร์จะไปไหนรอด
โอ้
เอาไปโพสต์รุ่นน้องกินรถลง
เขาบอกเขาหนักเลิกกี่บอลลูก
เลิกอยู่น้ำเย็นดีอยู่
ปลายังบ่
นวลจัน
ไปไปไป บ่มีหนามมันหรอ
นี่ฮะ โอ้ แกวมาเป็นยังกูคือยันโอ้ย
อ๋อชื่อว่าโคกไอ้คนตัว
จับเหมือนนั้น
ไม่ไม่นี่ทำมาคือคนนั้น เอาใจเสือไหมบ่เอาใจเสือไหม
บอกบอก
เอาใจเสือไหม
หอนหอนเนาะ
ว่าแล้ววะ
จับ
อัดบ้านท่าไหนชื่อถือว่า
เออ
ตามาตรฐาน มีจักตา
นี่ฮะผลงานแรกของพวกเรา
โอ้โหเกือบเกือบเกือบ มาเกือบ
แอดฟานบักนนเมื่อไหร่เจ้าอัดคือคนหวานเหรอ
มาดิ อ้าวคนหวานนี่สิล่ะ ไม่ได้มา
สองนิ้วสองนิ้ว
มาใส่พี่
ตัวตั้งไง
อ๋อมึงตัวหน้ามัน เดี๋ยวบ่ทันแล้ว ครับนี่
นะครับ
มาใส่นี่บัด
ปลาครับ
บ่เห็น
เห็นไหมครับ
บ่เห็น
เห็นไหมนะครับ
เออ
ตัวใหญ่ครับ
แยกไปเลย
ขาดหมดเลยนะ
เอาเมื่อยก็หันนี่คือจังแกน เนาะ พูดว่าสิเดี๋ยว คือยังแอบ
บ่ปล่อยรถ
มันเก็บออกแล้ว
เพิ่งลูกป่าเลยไปเล่เบียร์ไปเล่มาตายหรอก เก็บหลอก ลองอะไรอยู่วะ เอาเอาคือไปปิ้งเล่กัน เก็บไว้ละ อ๋อ พอแล้ว เมื่อนะ
โอ้เจ๊เรียกเจ๊เรียกวัด
มาได้ อ๋อตัวนี้แม่ โอ้ปตีนเหยียบต่อ
โอ้โทษครับโบมาก
ที่ไหน
เอามันมีสองอันอยู่ว่าแม่นบ่
ฮะ
ด่างไหม
ยังบอก
อีกพาเกี้ยวนี่ไหม มีสองอันอยู่เด้ ขึ้นไปเบิ่งด้วย
บอสบ้างบาดจ้อยนะ
เดี๋ยวเขาจะเอาอันปลานี่ออกเดี๋ยวมีปลาตาย ไม่ได้ก็ใจ เอายังก่อน ปลาเกี้ยว
พี่แจ
เกี้ยวเรื่องละ ครับกลาง มีกลาง มันกำ
จะไปจับใช้น้ำและแอดเสียวว่ะ
ว่ามียังดอก เออเอามาใส่ซอง
ยกเหงือกว่าเหงือกสิว่าบ่อยู่เด้อ
ไม่เอาแต่น้ำ แห้งเด้ป่านี่
เออ
กาว่าเครื่อง พอนี่ใส่ โอ้วิ่งเล่วิ่งเล่วิ่งเล่
ไฟกระดังไว้แล้ว
แม่กระดังไว้แล้วอ่ะ
รับเราขึ้นมาขึ้นมา
นี่มาเด็ดจับเอาอีกคนนึงใส่
มือมือมือ ถ้าปิ้งปลา โอ้ขาอ่อนเลยวะ
ผมไล่วะ นี่คือเอา
ถ้าเหรียญแรง
ปัญหาลังแนว จมเมื่อยกับว่า
มึงอ่ะ
มาเอาเอาปลาหน่อยมาปิ้ง
เป็น
ขาดที่หมด ขาด ขาดออกไปดอกกูใหญ่ไป หามาวันแห่บาทอีกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเย็นที่บ้านแหก่อน
เอาวันบอลคุณละดัง คุณละดังคุณละดัง เลย โอ้บอยปิ้งกันเนาะ เฮ้ยก้อยปลาบ่ เป็นเสี่ยวบ่
อยู่ใส่ จักแล้ว
เอาบอล
มันดังคือบ่รับไหน
หาครับไม่เห็น
โอ้จะอะไรกันแน่นอนเหรอวะ
เอาเหยียบผ้าหายังครับผู้สัก
แน่นอนขนาดนี้
ขาดแม่ง
ไม่แจกเนาะ เอาว่าน้ำดู
ผมไม่เห็นจริงไหมอะ
มึงเนี่ยมาเดินไว้เหรอบ่ยัด
ว่าเอารักมันเลยเฮ้ย
หลักรถผมสัก
มีไหมไม่มีไหม
เอาจัก
ไปไม่ลงน้ำไปให้คะแนนนะ
นี่บักนี่บักนี่
ปิ้งมาปิ้ง
ไป
มือกองปีงให้ก็ได้หรอกไม่ยากหรอก เอาจังหน้าที่บ่
นี่ฮะ ดูชมหน้า ยิ้มยิ้ม คนปัดนะฮะ
ถามด้วยมันเห็นหยัง
อ่าเสือหมอบครับทำอะไร
บดดัง
<laughs> บดดัง
แหมันห้อง
ทำไมอ่ะ ว่าทำไมอ่ะ
อ้าวนะฮะ ได้อีกแล้วนะครับป่าเดินตามผมมา เป็นตัวที่สองนะฮะสำหรับตัวใหญ่ที่สุด วชิรวิทย์ครับ เป็นคนทำให้พวกเราได้ปลาใหญ่แล้วสองตัว เนี่ยฮะ
ดูดูครับ ปลามันจะพูดได้นะครับ
เนี่ยเอาเอายิ้มยิ้มใส่กล้องอ่ะยิ้ม
ยิ้ม
แม่งมันก็พองอยู่เฮ็ดกูเฮ็ดหยังหึ
ดูดูดูปากมันดูปากมัน
เอาทำปากจุพร้อมตายแล้วทำปากจุ
โอ้ <laughs> เฮ้ยมันด่าเราด้วยว่ะ
สำหรับ มือหมานของเรานะดูชมหน้าเอาวชิรวิทย์ยิ้มหน่อย <laughs> เดี๋ยวนี้นะฮะสราวุธกำลังพยายามที่จะลงน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โทรศัพท์เข้าครับ
เยื่อไปนี่
เนี่ยฮะ
อะไรฮะ
สวัสดีสราวุธ <laughs> ขอรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งแล้วพบกันครับ ว่ากูซื้อตุ๊กตาจนว่า ร้านกูไปแก้เหรียญห้ามนี่ความนั้นว่าเสี่ยวมาวันที่สิบสี่บ่เห็นหดสน โอ้ยเดือนแห่งความรักมันเป็นอย่างมันไก่มือโอ้ให้มือใดมันก็ซ้ำเก่าละจังเอาไหม ฮะ เออสิเข้าไปหาดอกเฮ็ด
ดึงแหดึงแห
พอให้รายงานแล้วก่อน
ไปน้ำเฮา มือบักกัน
โอเช่ไหม
แม่บอกตัวเฮาไปกินปลาอยู่หนองมันเนาะ
เออ ไปยัง
นี่ปลานิ่นจ้าสิ พอเฮาปล่อยปลานิ่นเลยสิไอ้สิ
ไปเที่ยวไส
ไปกับปลานิ่นอยู่ตัวเราต้องนิ้วหน่อย
สิได้ไปธุระ มึงที่ไปเที่ยวไส
โอ้นิ่นกันนิ่นโอ้
ติ
ได้หาโต
กูหยุดตั้งแต่วันพุธนี่ล่ะเป็นต้นไปว่าต้องห่วงดอกไปมื้อใดก็ได้
เดี๋ยวสิไปกลับออกมา
เออไปไปข้างน้ำเมื่อล่า ไปเคลื่อนเขาต้องไปข้าง เขาว่าข้างกับซามห้องนอนผู้เดียวก็ได้ พากันกลับมาเองโลด
มามาถ่ายรูป
เฮ้นี่ฮะอภิเษกชัยสงครามมือกล้องของเราที่ผ่านมานะฮะ
ไหนอันบอกอัน
<laughs> ตึกแค่อ้าวขอบคุณมากครับ มันครับ